สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี เอฟ ซี สปปลาว สบายดี ยินดีต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่ ยินดีต้อนรับสำหรับชาวส่องนะคะ สวัสดีเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับราศีหรือลัคนาแบบไทยนะคะ ยึดถือแบบตะวันตกหรือเป็นแบบสากลนั่นเองนะคะ ทุกคลิปนะคะจะมีวันที่และธาตุนะคะธาตุราศีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟบอกนะคะ นะคะ ถ้าท่านใดที่คิดว่ามีพลังงานตรงกับราศีนะดาวศุกร์ดาวจันทร์ที่เป็นแบบราศีตุลนะคะ ก็สามารถรับชมได้นะ เอาละค่ะนะคะวันนี้เราจะมาในหัวข้อข้อความรักจากเขาเขากำลังรู้สึกอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุลเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการดูพลังงานแบบภาพรวมที่มีพลังงานเยอะที่สุดนะคะ หรืออ่านตามหน้าไพ่นั่นเองไม่สามารถนะคะที่จะตรงได้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยไพ่ใบแรกที่ตกออกมานะคะสามไม้เท้าจ้าโอเคสามไม้เท้านะการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคอยทางไกล รอคอยงาน รอคอยความชัดเจน ในความสัมพันธ์ รอคอยว่า เป็นยังไง เขาจะเลือกฉันไหมจริงๆแล้วอ่ะ เออ ขอดูพลังงานในอดีตที่ผ่านมานะ อ้าว ห้ามดาบเลยนะ คุณบอกว่าคุณเหนื่อย คุณรอคอยมาตั้งนานแล้วนะ นะคะ บางทีนะทำทำเหมือนแฟนแต่ให้ความรู้สึกฉันเหมือนเพื่อน อะไรแบบนี้ ชาวราศีตุลบอกยอมแพ้ในความสัมพันธ์แล้วหรอ ยังเก็บความรู้สึกไว้ โฟกัสเกี่ยวกับความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนนะคะ โอเค ไพ่ใบต่อมา โอ้ ชาวราศีตุลมีพลังงานของชาวราศีมังกร แล้วก็ชาวราศีกุมนะคะ The Devil นะคะ The Star นะ คนนั้นนะ ทำยังไงดีนะ ฉันรักเขาอ่ะ เออ ชาวราศีตุลบอก เขามีแรงดึงดูดนะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันเหมือนว่าฉันต้องยอมแพ้ ฉันพยายามยอมแพ้แล้ว แต่ก็ทำไม่ได้นะคะ บางคนเราไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรายอมอ่ะ เออ เราว่าเราจะไม่ยอมนะในความสัมพันธ์แบบเนี้ย พอเขามาเราก็ใจอ่อนทุกที เราก็เลยต้องยอมนะนะคะ มันเป็นเหมือนแบบว่า เอ่อ การทุ่มเทอะไรให้เขาไปนะนะคะ มันเหมือนเรารู้แหละว่าเขาหวังร่างกายต่อเราหวังผลประโยชน์หวังทรัพย์สินอะไรของเรานั่นแหละ ชาวราศีตุลบอกแบบเนี้ย อืมนะ เป็นพลังงานแบบนี้ในอดีตนะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่ฟังแล้วถ้าคิดว่าเอ้ยมันไม่จริงมันไม่ใช่กับฉันนะ ก็ให้ข้ามคลิปนี้ไปนะเพื่อนๆที่รักนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าตอนนี้เดือนพฤษภาคมใจคุณนะ ชาวราศีตุลเป็นแบบไหนบ้างคะ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อืม ใจคุณนะ เป็นยังไง มา มาดูกัน อ่ะ อ่า Page of Wands นะคะกำลังเริ่มอะไรใหม่ๆ อืม อยากเริ่มต้นใหม่ คนนั้นแหละมันก็ไม่ปล่อยเราไป มันบอกว่ามันยังรักเราอยู่มันยังตัดคุณอ่ะอยากตัดสินใจแล้วล่ะไม่อยากเอาแต่เวลาเขามาง้อมาขอคืนดีมานู่นมานี่มานู่นมานี่มาง้อมาอะไรอีกติดต่อมาทักทายมาคุณก็ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความลับอีกแล้วเนี่ยคุณกำลังตัดสินใจเห็นไหมคุณเลือกไม่ได้นะคะหนึ่งสองหนึ่งสองไปไปกับกับอะไรแบบนี้นะตัดสินใจตัดสินใจแล้วแต่ก็ทำไม่ได้มันมีความรักอ่ะเออต้องยอมปกปิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเหมือนแบบว่า ฉันอารมณ์อ่อนไหวฉันเซนซิทีฟจังเลยในเดือนพฤษภาคมฉันเป็นอะไรเนี่ยตัวฉันเป็นอะไรฉันเข้มแข็งไม่พออะไรแบบมันนี้คุณรู้สึกแบบนี้มาดูใจเขาคนนั้นนะ มาดูใจเขาคนนั้นนะเขาคิดอะไรเขารู้สึกยังไง นะเขาคนนั้น เอาละนะว้าวโห นะ อันนี้นะถ้าใครได้ความสัมพันธ์นะ Page of Swords นะหมอบอกเลยนะ เจอคนที่เอาแต่ใจตัวเองอืมมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์แล้วเราก็เจอความสัมพันธ์สถานการณ์คนนั้นไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเจอกับคนที่เหมือนให้ความสัมพันธ์เราที่เป็นแบบ เด็กๆอ่ะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ จ้องจะเอาแต่ผลประโยชน์ของเราเออไม่ว่าทางกายทางเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะห้าเหรียญนะคะเขาไม่ได้ให้อะไรนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยเออนะเหมือนเงินก็ไม่ได้ให้เราปะอืมเราอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้ว ชาวราศีตุลคือเป็นคนที่เก่งทำงานแล้วก็มีฐานะอยู่เองอยู่แล้วอ่ะเออ <coughs> บางคนนะอาจจะไปเจอคนที่อายุน้อยกว่า <coughs> สมมุติว่าถ้าเรามีอะไรกับเขาแล้วอ่ะเราไม่สามารถเลิกกับเขาได้อ่ะเออมันเป็นสถานการณ์ดูเหมือนแบบ เป็นอะไรที่ เหมือนแบบว่าเราอ่ะไปอยู่ในอะไรที่แบบว่านะแบบบางคนก็ติดต่อกันทางออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอกันมีอะไรกันแต่เราก็ไม่ได้ความชัดเจนจากเขาสักทีอ่ะเออนะก็คือคุยติดต่อสื่อสารอะไรเงี้ยมาหามาอะไรแบบเนี้ยนะแต่ก็ แต่คุณก็รู้แหละตัวคุณรู้แหละนะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนเนี่ยอืม Page of Swords เนี่ยคือมันเป็นสถานการณ์เหมือนแบบ แบบ หวังอะไรจากเราอะเงื้อดากใส่เราแล้วอะจะฟันเราแล้วอะเออแบบเนี้ยนะทีนี้เรามาดูว่า อ่ะ ข้อความรักเขาอยากบอกอะไรอะร้อยข้อความรักอะ ร้อยข้อความเขาอยากบอกอะไรหน้าไพ่มีพลังงานชาวราศีมังกรกุม กุมแล้วก็เอ่อตุลนะมีนอะ สิบข้อความนะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะเขาอยากบอกว่าเขาคนนั้นจะบอกอะไรคุณนะ อ่าเขาบอกว่าที่เราต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอกเพราะมันยังคงอยู่ตั้งหากความรู้สึกสวนทางกับการกระทำนะคะเขาบอกแบบนี้ที่ฉันรู้ว่ารักคืออะไรก็เพราะเธออ่ะ นะผมไม่ได้อยากจากไปแต่พี่ไม่ได้ล้างไว้นะคะกระครั้งหนึ่งของความทรงจำยังไม่เคยลืมเลือน ฉันทวินหาเธอทุกคืนวันลิ้นพันกันไปไหนเนี่ย ถ้ามีใจก็ทักมานะคะคิดถึงคิดถึงคิดถึงเสมออยากกอดอยากทำให้มากกว่านั้นจะมีสักครั้งไหมที่เราเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆนะคะฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้งนะคะเอาละนะเขาบอกคุณมาแบบนี้เอาละนะชาวราศี ชาวราศีตุลนะอยากบอกอะไรนะชาวส่องนะบอกอะไรคนที่เข้ามาส่องคุณหรือจะบอกอะไรเขาคนนั้นนะคะคุณอยากบอกอะไรสิบข้อความนะมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อ่ะคุณบอกว่านะคะ อ่ะฉันไม่เคยรู้เลยว่าการรักใครจะ สักคนจะเจ็บปวดได้มากขนาดนี้นะคะบางทีก็เหมือนมีค่าบางเวลาก็เหมือนไร้ตัวตนนะพรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้าการเวลาพิสูจน์รักเราแล้วก็เพลงนะคะคนทางนั้นอ่ะ คิดถึงทุกวันนะ ฉันอยากนอนกอดเธอทั้งคืนนะเพลงสเตย์ก็มาอ่ะระลึกความหลังกันเลยทีเดียวยังคิดถึงเสมอเสมอ การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆทำให้เจ็บปวดได้เพียงนี้นะคะช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำผมเสมอๆคิดถึงตอนนั้นผมว่ามันก็ดีนะ คนไม่มีหัวใจอย่างผมนะ ถ้าผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ผมกับฉันก็สลับกันเอานะหรือเป็นพลังงานข้อความก็อาจจะสลับกันได้นะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่โซดิแอคกันบ้างนะ เอาล่ะนะใครบางคนบางทีอาจจะต้องอาจจะทำงานที่กลางคืนอาจจะทำงานกลางคืนอาจจะเป็นนักร้องได้หรืออาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับนะคะทำงานเกี่ยวกับเอ่อ ข้าราชการมีเครื่องแบบก็ได้บางคนอาจจะเป็นคนที่เด่นดังมีชื่อเสียงเราไปเจอความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถบอกใครได้เขาต้องปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเหมือนเขาเป็นคนโดดเด่นอ่ะเหมือนเหมือนเขาเขาเหมือนเขาเป็นนักร้องผับเนี้ยอะไรแบบนี้ก็ได้นะมีชื่อเสียงทำงานตอนกลางคืนอะไรก็ได้ด้วยนะคะความรักความสัมพันธ์เปิดเผยไม่ได้อ้อนั่นไงดาวเนปจูนมาแล้ว ธาตุลมนะตุลกุมมิถุนนะธาตุน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะคะที่มีพลังงานนะอ้อดาวเนปจูนอะดาวพลูโตก็มาเอาเข้าไป อ่าราศีเมษนะ อืมนะคะราศีเมษที่มีอิทธิพลนะต่อคุณราศีตุลนั่นเองนะคะ เอ่อ มันเหมือนมันเหมือนพลังงานของ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพยายามคือมันพยายามแล้วมันเหมือน มันเหมือนแบบความต้องการสองคนไม่ตรงกัน อืมนะคะมันจะเป็นประมาณนี้ คือความสัมพันธ์ที่ตรงกันก็คือเรื่องเซ็กนะเป็นใหญ่นะหมอบอกเลยอันเนี้ยอืม เอาละค่ะชาวราศีตุลนะขอดูคำแนะนำหน่อยนะเดือนพฤษภาคมคำแนะนำเนาะ จักรวาลอยากบอกอะไรคะอยากแนะนำอะอยากแนะนำกับความรู้สึกครั้งนี้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ยให้ชาวราศีตุลนะจะบอกอะไรคะขอดู อ่ะ มันเป็นไพ่นั่งสมาธิเลยอะ ถ้าเกิดว่า เราเดินออกมาไม่ไหวเราเดินออกมาแล้วสถานการณ์ไม่เป็นแบบนี้แล้วเราไม่มีเขาในชีวิตแล้วแต่เราความรู้สึกเราออกไม่ได้เราเยียวยาเราพยายามหลายครั้งแล้วเขาก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะนะคะก็คือ เออ เราต้องคิดพิจารณาดีๆนะคะมีสติมีสมาธินั่นเองมันเป็นพลังงานของการ choice แหละนะ choice เป็น choice ไหมเป็นตัวเลือกหรือเปล่า ความอดทนครั้งนี้มันเป็นมายาวนานแล้วใช่ปะมันเป็นแบบนี้มานานใช่ไหม ฟังสิฟังเสียงหัวใจของตัวคุณคุณไหวไหมอ่านะเนี่ย อันนี้คือมันเป็นพลังงานของ การปลดปล่อยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็นอิสระหรือเป็นเป็นการนั่งสมาธิวิปัสสนาได้นะอัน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 แรกกับอันสุดท้ายมาโยงกันนะอืม purpose เนี่ยคือมันเป็นการนั่งสมาธิหรือการปลดปล่อยชีวิตจิตวิญญาณของเราซึ่ง มันมันผูกกับคนนี้มันผูกกับคนนี้ มันแบบ รักไปทุกไปหน่วงมันมันหน่วงอ่ะมันเป็นพลังงานที่หน่วงเออถ้าเราไม่มีเขาเราก็จะอยู่ไม่ค่อยไหวเราก็ร้อนรนกระวนกระวายใจพอเขาไม่มาเราก็ร้อนรนพอเขามาบางทีเราก็เศร้าเสียใจเจ็บปวดมันมันเหมือนมันพัฒนาขึ้นไม่ได้มันพัฒนาไปไม่ได้มันเหมือนแบบ มันเหมือนว่าเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นพัฒนาไม่ได้แต่เราก็ยังอยากคีปไว้ในสถานการณ์ ของคนเนี้ยความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยหรือในความรู้สึกบางทีเหตุการณ์สถานการณ์นะตั้งแต่อหมอทำคลิปมาจะรู้สึกพลังงานของไพ่อะถ้าเป็นราศีเขาจะเขาจะดึงอารมณ์ความรู้สึกฟีลลิ่งขึ้นมาบางครั้งสถานการณ์จริงอะมันอาจจะจบไปนานแล้วแต่เราอะมันมีพลังงานของความรู้สึกที่นึกถึงคนคนนี้ที่มันแบบผูกจิตผูกใจเราอะไปอยู่กับเขาอะเออนะเหมือนจิตวิญญาณเราอะไปอยู่กับคนคนนี้ที่เราไม่ลืมเขาแบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเอามาคิดไปคิดมาอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกของเราที่มีขึ้นมาก็ได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะจะประมาณนี้นะ ท่านใดนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวมีเรื่องเครียดทุกข์เศร้าวิตกกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนนะใครอยากแบบปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งก็เข้าคอร์สได้นะสี่ครั้งนะคะคุยกันทุกสัปดาห์นะปกตินะการดูดวงส่วนตัวสามสิบนาทีห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะถ้าใครจะเข้าคอร์สก็จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครั้งเดียวนะ นะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เข้าคอร์สนานๆแล้วหรือต้องการแบบว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบหนูชอบดูดวงอ่ะหมอ คือหมอให้แบบภายในหกเดือนเลยอะสี่ครั้งเนี่ยนะคะมันก็จะราคาถูกไปครั้งละหนึ่งร้อยบาทมันก็ลดราคาไปนะถ้าคนชอบดูดวงก็คือเหมือนเราเหมาจ่ายไว้นะจะดูเดือนละครั้งก็ได้ในสามเดือนหรือในหกเดือนอะไรก็ได้เราสามารถเก็บสิทธิ์ไปได้แต่เราโอนเงินครั้งแรกนะคะใครอยากแบบว่าหาแฟนต่างชาติจัดเลขมงคลเสริมดวงนะคะมีหาแฟนต่างชาตินะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เลขมงคลเสริมการงานการเงินโชคลาภก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือให้คนรักเก่าติดต่อกลับก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เวลาที่นะคะหมอพูดแบบนี้ถ้าใครที่ไม่ได้ฟังในคลิปเวลาจะติดต่อมากรุณาอ่านรายละเอียดนะคะอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะใต้ description อ่านให้ครบถ้วนให้ชัดเจนแล้วก็ให้เข้าใจราคาเลขมงคลก็คือเลขมงคลดูดวงก็คือดูดวงนะคะนะคะโอเคนะคะคลิปนี้ไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนะคะคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ